<laughs> มันยิงไม่โดนเฮ้ยมันยิงไม่โดนเอามันยิงแดง
เชรอบนี้ยังไม่ยิงด้วยนะประเด็นน่ะ
เจ็ดมันยิงอ่ะส่วนนี้เจ็ดมันยิงว่ะรอบเนี้ย
หัวหน้าทีมภารกิจแกล้งเน็ตหลุดในวันนี้แป๋มวัดดวงฉายาอันดับหนึ่งภาคอีสานชายที่เหลี่ยมได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งสี่สี่หรือลงแรงเป็น player ที่เล่นเหลี่ยมจัดเหลี่ยมกว่าเพชรเหลี่ยมตลอดจะสามารถพาลูกทีมคว้าชัยชนะพลิกเกมในภารกิจเน็ตหลุดได้หรือไม่
แบนแล้วครับ
พี่ลองแบบสาธยายบรรณาความเก่งความหล่อของแป๋มวัดดวงให้ผมฟังหน่อยดิ
แน่นอนว่าความหล่อของแป๋มวัดดวงมันก็จะเข้าแบบเหมือนเด็กข้างไข่ของพี่นะครับ
เอ้ไอ้แก่นี่พูดดีๆหน่อยครับผมใส่ชุดนอนชิวๆอะครับมากับสายเติมอันนี้เราบอกเลยนะพี่ว่าเราแบบมาทำคลิปสายเติมนะเกมนี้เกมนี้เราเราเราแบบยืนนิ่งอยู่ฐานเลยนะเพื่อนเดี๋ยวเกมแรกนะครับเราจะต่อศูนย์
ดูเอาแค่นั้นละพอ เนาะ อ่า อุ้ย
สองก่อนนะคนดูให้อีกฝั่งได้สองแต้มนะครับ
ใช่
โอเคแบบไม่ต้องไม่ต้องกดท่าไม่ต้องอะไรนะเออแบบนิ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูดู ดูดูดูพื้นตีน <laughs> เกมดีมีคุณภาพ <laughs> ตีนหาย
เออว่ะ เกมดีคุณภาพดีจมดีนะครับวัยรุ่น
ตีนหาย <laughs> ตีนจมดิน <laughs> อะไรวะเนี่ยเราสายเติมเย็ดเคสีฟ้าสีม่วงสีเหลืองนะครับแล้วก็สีแดง
แน่นอนครับว่าถ้าใครได้ดูพวกเฮอริเคนไตอะไรพวกนั้นนะครับผมจะรู้ว่าสีแดงสีแดงคือพระเอกของเรื่องนะครับอืม
อืมโอ้โหเอลิเคไตพี่ว่า Power Ranger วะเนี่ย
ไม่ใช่ <laughs> ขบวนการเซนไตเออสมสมัยเด็กผมผมดูทุกเรื่องเลยอะสมัยเด็กๆอะขบวนการเซนไต
<laughs> เออ เออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เราไม่ได้เจอไก่ด้วยเนี่ยเจอตึงดูดีดาวเฮ้ยแรงแดงโอ้โห
ไหนไหนดูแรงดิ ว้าเฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมอัปเดตมาใหม่ว่ะพี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันจะบอกมันจะบอกดาวด้วยนะครับเฮ้ยไม่ใช่แดงนะคนดูแกนแกนเฮ้ยเกมเกมนี้เกมนี้เราอ่าแบบกดท่าอยู่อยู่กับที่แต่กดท่านะเกมหน้าอยู่กับที่แต่กดท่านะ
เออมันรู้ดาวด้วย เออ อืมอืมเพิ่งรีแรงมาคนที่ขึ้นแรงเนี่ยถือว่าตึงนะขึ้นแรงแบบสุดๆเนี่ยเออแรงแกน
ไม่เกี่ยวหรอกครับพี่เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมว่าไม่เกี่ยวครับเราเราแบบมันจะมาแจกดาวหรือจะมาปล้นดาวเขาก็ไม่รู้นะคนดู
แรงแกน อ๋อเออ easy motherfucker ไปนั่นนะง่ายเกินอุ้ย
มาละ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 
อื้อหือมาแล้ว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 เยเค เยเคโอ้โหไฮไลท์ไฮไลท์โอ้โหไฮไลท์
Triple kill.
เย
หมดว่า
อ๋อไฮไลท์
ได้เวลาใส่เลยเพื่อนเกมแรกเราต่อให้แค่สองเกมพอนะคนดูฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไปเกมนี้ใส่เลยโถมโถมยับยับเกมนะยับยับ
ได้เหรอ ว่า อุ้ยโอ้โห
งั้นไงโจเซ่ไปก่อนเพื่อนละ
ไม่ก็เขาเรียกว่าล้มล้มล้มให้มันล้ม เออตัวแดงเออก็ให้สีแดงแดกไงโอ้
เออ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนใส่ดิใส่ดิ
อ้าวสีแดงกูล้ม
ระเบิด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 
โอ้ยระเบิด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 
Double kill.
เฮ้ยระเบิดระเบิดมาเอาข้างหลังข้างหลังเว้ย
เหลืองระเบิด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 
เย็ดลูกเย็ดลูก
โอ้โหวิ่ง
เออโอ้โห
เรียบร้อย
โอ้โหโอ้โหเน็ตโอ้โห อ๋อตาต่อให้เขาอีกอะครับเกมเนี้ย <chuckles> เอาให้เขา
เอาใจเราใจอะไรเงี้ย
แน่นอนนะอืม
ประเด็นคือไอ้วงไอ้วอลผมมันยังไม่ได้ใช้เลยซื้อไปสามลูกกับเมื่อกี้เดี๋ยวรอบนี้นะครับสีแดงจะเป็นตัวเปิดครับเมื่อกี้โจเซ่อ่ะเขาแก่แล้วนะครับต้องพักสนามนะ
มา <giggles> ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้
มามามา ระเบิดลอย ว้าวโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนเพื่อนโคโน่โคโน่มีเบ้า
โอ้ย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 
สวย
โคโนอยู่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 
โอ้โห
อุ้ยโอ้โห เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าระบุผิดทางแปมโดนระเบิดหมดเลย
จ้อยยับว่ะพี่ศูนย์สี่
เออ นี่ครับน้อง
เช ดสีเหลืองสีเหลืองได้ เอ็ม วี พี ป่ะครับใครชอบสีเหลืองก็ดีใจด้วยนะครับสีเหลืองได้
ๆเฮ้ยเอาเรื่อง
เอ็ม วี พี เกมนี้นะครับเราต้องรวมพลังฮีโร่ให้เป็นหนึ่งเดียวกันก่อนเราต้องแบบยืนแปลงร่างหน้าล็อบบี้กันก่อนนะคนดู
เติบ
นี่แหละครับผมแปลงร่างมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้อยู่ แรงละ
ผมสัมผัสได้ถึงพลังฮีโร่รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วตอนนี้
มาแล้วเว้ย
มัมไปลุยเดี๋ยวเกมนี้นะครับเราจะต่อศูนย์สาม
เฮ้ย
เกมนี้นะครับเราก็เจอตี้แกนเช่นเคยเดี๋ยวพลังเดี๋ยวรวมพลังฮีโร่เขาจะมาตบตี้แรงแกนกันนะครับไปเรา ยืนอยู่ฐานเลย
และเราก็ไม่ซื้อปืนกันอีกเช่นเคยยืนโง่ๆครับจะกดท้าไหมเอ่ยกดท้ากดท้ากดท้าเล่นๆ
ใช่ครับผม เออกดไปเลยกดไปเลยกดไปเลยกดกดท่าไปเลยครับผมกดท่าล่ออีกฝั่งไปเลยย่อยุไว้ฮะพี่ดูพี่ดูพี่ดู
ไสยศาสตร์คู่ต่อสู้
สีแดงผมมีแบบมีรถคู่ใจด้วยครับเนี่ยที่แบบว่าหนังหนังขบวนการเซนไตเขาจะมีพวกรถพวกหุ่นยนต์อะไรเป็นของคู่ใจนะผมเป็นมอไซค์นะฮะเนี่ยสองล้อซิ่ง
อะไร <laughs> เออ
ไงไง
<chuckles>
ไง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 
เฮ้ยมันมาแล้วครับ
มาละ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 
ครับดูครับตอนนี้มันจะเกิดอย่างอะไรขึ้นอ่ะแน่นอนมันยิงกูก่อนเออคนอื่นมีตั้งเยอะแยะมันยิงกูก่อนทำไมโอ้โหเกินไป
สีม่วงล่วงไป สีเหลืองก็ล่วงต่อไป <laughs> เสียงแม่งเจ็ด
<laughs> มันยิงไม่โดนเฮ้ยมันยิงไม่โดนเอามันยิงแดง
เอามาดิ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 
เอามันย่อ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
อุ้ยโอ้ผู้บ่าวมันหัวเราะว่ะมันมากับผู้บ่าวมันว่า
เออเขามีการแบบหัวเราะหัว็เราะใส่เฮาน้ำวา
เย ด ซ้ำศพด้วยมีการซ้ำศพด้วยนะเออ
ไปไปไปรอบนี้รอบนี้
เกินไป
รอบนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยสามเกมรวดเลยเราเห็นมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมากันเป็นชาวแก๊งแล้วพี่ เชรอบนี้ยังไม่ยิงด้วยนะประเด็นนะ
เย็ดไม่ยิงอ่ะส่วนนี้เย็ดไม่ยิงว่ะรอบเนี้ย โอ้โหไม่ยิงได้ไงโดนเต็มๆขนาดนี้ ไม่ยิงได้ยังไง
เออ ผม ผมยิงไปล่วงหนึ่งคนด้วยอ่ะผมยิงไปล่วงไปหนึ่งคนด้วย
โอ้โห <laughs> ไม่ยิงได้ยังไงมาขนาดนี้ <chuckles> ให้ตายเถอะโอ้โหแม่เจ้าจอร์จ
เขาเขาอาจจะคิดว่าเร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 ิ่มเอาแล้วนะเขาอาจจะคิดว่าเราเริ่มเอาแล้วแต่ความจริงเราจะต่อให้สามเกมเลยนะคนดูถ้าใครอยากให้พวกพี่รวมพลังฮีโร่พลิกเกมก็กดไลค์กดติดตาม
เออ ไลก็สาม
อย่าลืมไปกด dislike ช่องโจเซ่ด้วยนะครับผมไปกด
สู่สามล้าน
dislike นะ
แน่นอนครับ มันดิดไลค์ด้วยนะฮะมันดิดไลค์อ่าน้องๆไม่เห็นใจพี่หรอจะดิดดิดไลค์จริงหรอ
คนดูเมื่อกี้คนดูขอกระซิบผมว่าแบบไม่อยากเห็นใจผู้เฒ่าลงลงเขาว่าเงี้ยพี่
อะไร เจ็ด เออ
โหระเบิดว่ะ
โอ้ระเบิดปากโอ้โห เกินไปหรือเปล่าไอ้น้อง
พูดเลยเอ้ย นี่มันคนเสื้อแดงยืนแอคเลยนะเนี่ยระเบิดเก็บสี่เท่อเพื่อน
โอ้เจ๊อ๋อเจ๊อ๋อ
ไป ไปพี่ได้เวลาฮีโร่แล้วครับได้เวลาฮีโร่
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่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 ขอเป็นชายระเบิดหน่อยเฮ้ยแอล ใครใครซื้อระเบิดอะขอหน่อยพี่จะแบบให้ให้มันเดินให้มันเดินเออให้มันเดินมาเยอะๆแล้วพี่จะจะหาจังหวะ
ตายแล้วผมซื้อให้ผมซื้อให้ มา ผม drop ผม drop ผม drop เรียบร้อยผม drop ไปละ
เออมา ตอบให้หน่อยเออเออเออมามาแต่ละคนอะใครมีบ้าง
drop ละ drop ละ drop ละ ผม Barrett บวกลูกบวกซองนะ
ใครมีบ้าง เห็นแล้วมาแล้วมาแล้ว ปิ้วตุ่ม
กินม้าเกือบดาว
อ่ะดาวดาวดาวในนั่นในนั่นดาวในนั่นดาว
เรียบร้อย
เออตายตายเห็นนะเป้าเห็นนะเป้า
สวยเพื่อน ตัวแดง ตัวแดงตัวแดง ตัวแดงตัวแดงตัวแดง
เออสวย
โอ้โห ทำอีกป่ะเพื่อนตัวแดงเจอผมยิงดาวละข้างหน้า ล่วงสวย
ตุ่ม เออสวย
ผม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 สวยครับสุดยอด
เออเออโอ้โหเออสวยอย่างนี้แหละเออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับสุดยอดปาล่ะ
แน่นอน
รวมพลังฮีโร่เลยนะ
เฮ้ย ตัวสับพี่มันหายว่ะมันแขว้งไม่ไกลว่ะเออดูดี
สู่เดิมสู่เดิมสู่เดิมผมมอบระเบิดให้
เอามา
เล่นใจเย็นหน่อยนะทุกคน
ได้เลยได้เลย
เราพลิกได้เราพลิกได้
เล่นใจเย็นๆเลยเออ
เราไหวเราไหวเราไหว
เราต้องมีระยะไกลด้วยนะ
คือแบบสีแดงเขาจะเป็นแบบแผนกแบบว่าเก่งทุกระยะครับคนดูส่วนสีม่วงเขาจะเก่งระเบิดสีฟ้าเป็นตัวแจก
โหแม่ง <laughs> แน่นอน
สีเหลืองเป็นตัวแทงอะไรเงี้ยนะครับอืม
แม่งเสือกเสือกระเบิดเอาอันนั้นมาด้วยนะประเด็นอะไม่เอาลิงมา <laughs> แม่งแม่งก็โคตรอันนั่นอะเออไม่เป็นไรต่อให้ฝ่ายตรงข้ามแล้วกัน
ไม่โผล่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  ลวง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 สไนหัวครับระเบิดซ้ำได้ป่ะพี่ ทีมฟ้ามีนะทีมฟ้ามีนะ นั่นไง
เจ็บ
ลวงหนึ่ง
สวย
กับผมอีกตัว
ทำอะไรครับทำอะไรครับน้องทำอะไรครับน้องโอเคเหลืออีกตัวอีกตัวอีกตัว
หลังผมอีกตัวหนึ่ง
อะไรต่อให้ฝ่ายตรงข้ามแล้วกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบตายเกือบตายไอ้บอลไหม
My life isn't easy.
ไอ้บอลไหม
สวยครับ
เออสวยโอ
เก็บสอง้ สีแดงก็ต้องเป็นตัวแบกทีมอยู่แล้วครับคนดู
เออมันแน่นอน
เราไหวเราไหวเราไหวเชื่อใจเชื่อใจเราต้องเชื่อใจเพื่อนร่วมทีมนะครับเพราะว่าเราได้แปลงร่างละเราได้รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งใจกันแล้วครับอืม
เออ ชิวๆมาแต่หัว เมื่อกี้คือพวกเราเล่นใจเย็นมากนะครับคนดูบอกเลยว่าใจเย็นมากไม่แบบไม่วู่วามวูเอาแล้วเหรอ
ระเบิดไปพี่
โอ้โหมันเอาระเบิดแบบยัดยัดเต็มที่เลย
เห็นมาป่ะพี่ นั่นล่ะระเบิดลอยได้พี่
เออเห็นแล้ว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  มาตอนนั้นเหรอ
ขึ้นแดงนะแตกผมบอกแค่นี้แหละ
เออเจ็บ
มันมันอาจจะเตรียมลงนะผมว่าเฮ้ยระเบิดลง ยัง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  โหใจโคตรนิ่ง
ใจนิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่ครับน้องๆ
เรา เราไม่เป็นต้องสื่อสารกันครับเพราะว่าใจเรารวมกันเป็นหนึ่งเดียวอยู่แล้วครับทีมเราอ่ะนี่ไงเจอแล้ว
ยิงข้างบนนี้ก่อน
I know you never leave. So I took that bitch for a ride, and you let them put it inside. I can't believe you did this shit to me. I can't believe you gave it up for free. My life isn't easy.
เออสวย
Got the same songs on repeat.
พี่โจผมเชื่อใจพี่ผมเชื่อใจ
โอ้โห มันเหลือคนเดียวใช่ไหม
มันอาจจะลงหรือเปล่ามันอาจจะลงหรือเปล่าพี่
ดูก่อน
ไม่ไม่ลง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 หลังอยู่หลังอยู่หลัง
เออ
ยังไม่ลงนะยังไม่ลงนะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหเสียดายไม่มีระเบิดว่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ เอาละครับจังหวะนี้นะครับสีม่วงเขาจะไหวหรือเปล่าตอนนี้เพื่อนในทีม Power Ranger แก๊งเราได้ให้กำลังใจพี่ละพี่ใจอยู่ที่พี่แล้วตอนเนี้ย
อันนึง เออใจนิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่ครับน้อง
ช่วยครับตีเสมอมาสามสาม
ๆโอ้โห มันแน่นอนอยู่แล้วถึงแบบเราเล่นใจเย็นไงเห็นไหมใจเย็นไม่แบบบูวามครับ
ต้องแบบแอคหล่อแอคเท่อะไรเงี้ยเลยนะพี่อืม
อืม ธรรมดาธรรมดาอยู่แล้วมันเล่นใจเย็นอยู่แล้วรุ่นเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งเข้าบวกก็ได้นะเดี๋ยวระเบิดมันมาน่ะระเบิดมันต้องเพียงมาอยู่แล้ว
ต้องปล่อยฮะต้องตัดระเบิดมาก่อน
อย่าเพิ่งเข้าบวกก็ได้ อืมต้องสั่งระเบิดมันออกก่อน
แต่เราแก๊งขวาเราแก๊งขวาใช่ไหมเฮ้ยมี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 
เนี่ย อืมข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ ตรงรั้ว
ยิงโคไปดิยิงโคไปดิอย่ายิง
เฮ้ยระวังซ้ายระวังซ้ายเข้านะ
อย่า อย่ามาล็อกอย่ามาล็อกจุดเดียวกันดิ
ระวังซ้ายเข้านะ ยังไงมีแล้ว
โอ้
เกือบดาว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 โหแตก
ด้านในเรียบร้อย
เฮ้ยระเบิดมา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 บอกแล้วระเบิดมาโอ้โหไปใกล้ใกล้กัน
ลวงสองว่ะ
ลงสองลงสอง <laughs> แม่งเอ้ยมันเข้ามาจนได้โอ้ยสกัดไว้นะ
เอ้ย Power Ranger ต้องสวนคืนดิ Power Ranger โอ้โหมัน ซ้ำศพ
Power Ranger เราอยู่ไหนครับโอ้โหไปแล้วสองเหลือสองครับ
เรียบร้อยครับ
เหลือสองโอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อยครับสีฟ้าก็ไปแล้ว
<laughs> สีฟ้าไปหนึ่งแล้วอุ้ย
โอ้โห
เรียบร้อยครับคุณดู
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจอแก๊งไหวไหวไหว
โดนระเบิด โอ้โหเรียบร้อยโอ้โห
ไม่ไหว
ตัวหลักโดนระเบิดอะครับนั่นนอน <laughs> ตัวหลักโดนระเบิดเออเราไปเปิดตำแหน่งหมดเลยเมื่อกี้มันก็เอาระเบิดยัดเข้ามาตรงเนี้ย
โอ้โหพระเอกได้ เอ็ม วี พี ว่ะ
มาแล้วครับมาครับโอ้ให้จงให้ใจหน่อยใจดีจังเขาคิดว่าเขาจะได้ดาวแล้วนะเออ
ผมว่าเขาผมว่าเขาแบบแอบแอบอากาศยิ้มในใจแล้วจะยิ้มเป้ยเลยล่ะครับตอนนั้นดูทรงแล้วนะ
ได้แล้ว ได้ดาวฟรีเออดาวง่ายๆครับดาวง่ายๆเขาบอกว่าเนี้ย
เออ
เดี๋ยวจะเพิ่งยิงนะ
ของจริงมันเริ่มจากเกมนี้ครับ
มันมาจากทางไหนวะ ทางซ้ายหรือเปล่าวะ ดูก่อน
ใช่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 
ซ้ายมือใช่ไหม
ลวง
อุ้ยว้าเย็ดลูกอ่ะล่วงไปแล้วหนึ่ง
อยู่กับผมโคตรเยอะอ่ะ
เหรอ
สามตัว เห็นไหมเราเลยมาตายทีละคน เราต้องอสี่ผมบอกเลยถ้าจะถึงจะไหว
อืม
ยิงยิงซ้อนนะมันยิงซ้อนนะ นับบอลนับบอลหน้าประตู ปืนไกลวะ อยู่หน้าหน้าเห็นหลังไอ้บอลปะนั่นน่ะเออนั่นแหละ
เห็นเป้า
ล่าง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  หลังนักบอล
ไปช่วยอยู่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 นิดเดียวนิดเดียว
โจซี่ว่าไงครับผมสีม่วงจะไหวหรือเปล่าโดดมาจังหวะนี้โดดดองยิงไป เชโต
โอ้โหมันแน่นอนอยู่แล้วจุดช่วยสายแชร์ ไปหรือเปล่าเออ
โจซี่ขอทานดูไบก็เรื่องอันเนี้ย
ยิง ธรรมดาอยู่แล้ว เออเดี๋ยวก่อนดาดูใบอะไรน้องก่อนดาดูใบอะไรเออ
เออก็เรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ธรรมดาอยู่แล้ว ไงตัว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 อันนั้นน่ะตัวอะไรวะ damage ของเราน่ะทำไมโลกก่อนแล้ว
เอ้ยสีแดงสีแดงตัวแบกเขาเขาจะไม่เอาจริงครับคุณ
เอาระเบิดมาระเบิดมาระเบิดมาหน่อยระเบิดมาหน่อยขอระเบิด
ตังเกี้ยงผมมาตังเกี้ยง
ขอระเบิดหน่อย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมา
อยู่กับผมนี่ เออเอา โอ้หัวข้างเขามีตัวโอ้มีตัวผู้สาวน้ำเด มีว่าตั้งตรงนี้ปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหเอ้าทำไมพี่ยิงไม่โดนหัวผู้สาวเลยวะเออสวยสวย
เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อน
สวยยิงมันก่อนยิงมันก่อน
ตัวเดียวเพื่อนสวย
เออเออสวยเออสวย ทำไมแปมไปนอนอยู่ตรงนั้น แปมมองไปนอนอยู่ตรงนั้นทำไม
เออดีใจดีใจ พอใจเหรอครับพอใจเหรอครับ
แน่นอน
โอ้ตัดตัดเลยตัดเลยดูดูครับดูสกอร์รับรับไม่ได้ครับรับไม่ได้
แน่นอน เฮ้ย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 ได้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 บอกแปลกบอกว่าปัดล้มพออย่างเนี้ย
เราต้องเราต้องเราต้องให้ชนะเราต้องให้ชนะครับของจริงอ่ะ
ขอระเบิดหน่อยขอระเบิดหน่อยขอระเบิดหน่อย ขอขอระเบิดหน่อยขอระเบิดหน่อยเออคิวคิวไม่สำคัญครับสำคัญที่ชัยชนะ
อะไรครับ ขอ ขอทานดูไบมาขอระเบิดอะไรครับเนี่ยเนี่ยโอ้ เออ
ดูครับคำพูดกับจานะครับดูคำพูดกับจาหน่อยครับเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเศรษฐีดูไบเขาจะให้ครับเศรษฐีตัวจริงเขาไม่ขอของใครครับคุณ
เออดาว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  ดาวไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ย ดาวหนึ่ง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสีแดงมาละ โอ้ ระเบิดสะท้อนอีกฝั่งเขาก็จะปาระเบิดก๊อดเกิน ระเบิดแบบสะสะท้อนแบบมาหาผมไหมพี่
เออเออ
ผมไม่ดึงเลดเลนเจอร์เลยว่ะ
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงเออมาช่วยเรนเจอร์แล้ว
ไหว เออ
เจอกู
ต้องดึงเลดเลนเจอร์นะ
เรนเจอร์กู เออโอ้โหให้ตายเด้อเมื่อกี้เรนเจอร์กูแม่ง
เลดเลน
ห้าวไปโดน
เฮ้ยผมได้คิวอยู่ครับผมได้คิวอยู่ครับคุณ
อ๋อ
ผมไม่ได้ตายฟรีครับเออมามากลาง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 เพื่อน
อ๋ออะไรอะไรอะไร
เลเลนเจอร์จังหวะนี้เลเลนเจอร์พีคไปไม่เจอใครเลยครับ
เจ็บ เจ็บเฮ้ยมันมาตรงบ้านตรงบ้านอันนั้นน่ะซ้ายมือน่ะบ้านเราอ่ะที่ตรงอันนั้นน่ะแปม
สับปืนออกมา กี่ตัวพี่กี่ตัวพี่ขอขอขอทราบจำนวน
ตรงอะไรวะ โอ้เยอะเลยเยอะเลยเต็มเลย ฟูฟู
หน้าต่างมีหน้าต่างมี
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะโค้ระยะไกลให้ก่อน สวย
ดาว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 ตาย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 
ตายเหรอ
ตายดีตายดี
สวยสวยสวย
เอาเล่นเอาเล่นเรนเจอร์อูเล่นเรนเจอร์ไม่มีไอวอลเอ้ยไม่มีโคโน่อุตส่าห์ดินแอคเท่
ตุ้ม
หน้าต่างหน้าต่าง เอาผู้ใดปิดลัดผมมาโอ้อุตส่าห์ยิงเล่นเล่นเรนเจอร์เขาอุตส่าห์จะโชว์แบกครับ ร่วงหนึ่งพี่
ไหนวะเลยตัวเดียวเลยตัวเดีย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 ว
เฮ้ย
ได้แล้วเว้ย
ชนะชนะ ชนะ สุดยอดเลยวันเลนเจอร์โนหนึ่งครับน้องๆ
ชนะแล้ว
แกล้งเน็ตหลุด อี พี นี้ทีม Power Ranger ก็ได้แพ้ไปนะครับ ในฐานะที่แป๋มวัดดวงเป็นกัปตันทีมผมก็จะขอประกาศตรงนี้เลยว่าเราจะยุบทีม Power Ranger แล้วนะครับ ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องเสียใจ
ใช่ครับ ไม่ไหว
ไม่ต้องร้องไห้นะครับอืม
สะแหละ
เออไอ้แก่โจ้กากเกินนะครับไปกด dislike เลยนะครับคนดู
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวกากอะไรครับน้องกากอะไรเออเออ
ฝันร้ายเห็นผี ฝันดีก็เห็นผีครับวัยรุ่น
Feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I just wanna be known. I